คนสุดท้ายนะครับ โต๊ะมาเลสตา 0876577466 เบอร์ที่ส่งชื่อส่งเมื่อกี้คนท้ายเป็น phone in ขึ้นเบอร์โทรให้หน่อย 0876577466 ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลย พิมพ์แค่โต๊ะมาเลสตา
087
657 7466 ถ้าจะ product ก็คืออาหารนกกรงหัวจุกแค่นั้น 0876577466 0876577466 ครับ โอเคครับ
เขาหลุมครับ
ครับผม
2
พร้อมครับ OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับ รายการนี้ 9 โมงเช้าจันทร์ถึงเสาร์เลยฮะ ทางสยามธุรกิจ Channel นะครับ ช่องนี้นะมีเรื่องราวรายการมากมายหลากหลายวาไรตี้นะครับ
ค่ะ
คุณดูแต่ละรายการจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะรายการนี้จะให้ inspiration จะให้วิธีการก้าวเดินต่อไปในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าเราเปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด แล้วก็ธุรกิจทุกประเภทนะครับ รวมถึงบุคคลที่ทำอาชีพแบบบุคคลธรรมดา มาออกรายการนี้แล้วคุณจะไม่ธรรมดานะครับ เจอแฟนเพจแล้วที่ไหนก็กดไลค์ด้วยนะครับ
ค่ะ Welcome to OTOP Bestseller SME Millionaire Monday to Saturday 9 a.m. at Siamธุรกิจ Channel and you're here with me Gixi Chanidapa your translator. Fortune favor the brave โชคลาภมักจะเกิดกับคนกล้าค่ะ
โอ้โห แต่ว่าเรื่องนี้นะครับไม่ต้องอาศัยโชคลาภครับใช้ฝีมือล้วนๆ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เชิญ
ะ
ค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ ชื่อพัชราพรตู้วชิรกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพทนะคะ ก็เป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
iPattrainer ค่ะ
มันเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นการรับบริการนะคะ พัฒนาบุคลากรแบบครบวงจรค่ะ นำธุรกิจติดเทอร์โบค่ะ ด้วยการออกแบบหลักสูตรได้ตรงโจทย์ แล้วก็ให้บริการตรงใจค่ะ
โอ้โห ออกแบบตรงโจทย์ให้บริการตรงใจนะครับเป็นการออกแบบวิธีการทำงานนะครับโอ้อาชีพนี้น่าสนใจมากครับวันนี้เราต้องการมากๆนะครับกับเทรนเนอร์นะฮะถ้าคุณอยากจะเข้าไปรู้จักเธอมากขึ้นเข้าไปที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook พิมพ์คำว่า
ipattrainer.com ค่ะ
นะฮะเราลองมาดูนะฮะ iPad นะครับสะกดเลยฮะ
www นะคะ ipattrainer ค่ะ iPad Trainer ค่ะ
แบบนี้เลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นเพจค่ะ
ครับทำมากี่ปีแล้วฮะ
ค่ะทำมานะคะ เดือนนี้เดือนที่ 3 ค่ะ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าสำหรับประสบการณ์ในการทำงานเนี่ย 20 ปีนะคะ แรงบันดาลใจก็คือว่าระหว่างที่ทำงานเป็นผู้บริหารในองค์กรขนาดใหญ่ของ
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยนะคะ
ครับ
หลายๆ องค์กรถ้าพูดชื่อไปต้องรู้จักแน่นอนเนี่ย ระหว่างที่ทำงาน 20 ปีเนี่ยก็จะมีคนมาติดต่อตลอดนะคะว่าให้ช่วยไปพัฒนาบุคลากรในองค์กรต่างๆก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยถ้าเราออกมาทำธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ยเราน่าที่จะมีเวลาในการที่จะมาส่งมอบติดตั้งทัศนคติ
ครับ ครับ
ความรู้ความเข้าใจต่างๆที่ถูกต้องนะคะ และยิ่งโดยเฉพาะสำหรับกลุ่ม OTOP ขายดี SME ขายรวยนะคะ เราน่าจะทำประโยชน์ได้มากค่ะ
โอเค ครับส่งมอบติดตั้งพัฒนาธุรกิจเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาคุยขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนก่อนนะครับไปขอบคุณ
ค่ะ
iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรนะครับ OTOP สายบัวครับ OTOP 5 ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานครนะครับ เฮียชุนคาวบอยธนบุรีเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอย ไร่กาแฟประชุมพรครับจากต้นชนถ้วยจากไร่ถึงร้านปลอดภัยจากสารพิษครับ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน บิ๊กแบร์ยีนยีนคนไทยทางเลือกใหม่ของคนใส่ยีนนะครับ มาเลสตาอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพร อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัดดราก้อนสปิริตเครื่องดื่มที่ขายดีขายเร็วขายรวย เคที่โกผลิตภัณฑ์เพื่อความงามครับขายออนไลน์ยอดขายนับล้าน ยูลูกชิ้นปลาเยาวราชน้ำซุปเหนือชั้นลูกชิ้นขั้นเทพ ทวินไมไทยอิงพิธีกร2ภาษาหาแพ็คคู่รับสมัครลูกค้า ตัดภาพกลับมาครับเรามารู้จักกับ iPad Trainer วันนี้ฝึกอบรมมีมากมายคนทำเทรนเนอร์เริ่มมีเยอะขึ้นแต่จุดเด่นของคุณเมื่อให้คุณไปเป็นเทรนเนอร์คุณจะให้อะไรกับเขา
ค่ะ ค่ะ จะมีจุดเด่นนะคะที่การออกแบบหลักสูตรให้ตรงโจทย์ของเขาเลยนะคะอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะธุรกิจเนี่ยแพทเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเองแต่ถ้าจะประสบความสำเร็จมี
ครับ
2 จุดใหญ่ๆนะคะที่ต้องโฟกัสนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะและสินค้า
ครับ
ซึ่งตรงนี้แพทเชื่อว่า OTOPขายดีSME ขายรวยเนี่ยเจ้าของแต่ละท่านดูแลได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือว่าคุณจะสร้างความแตกต่างได้อย่างไรนะคะในเรื่องของคุณภาพการบริการ
ครับ
วันนี้มาแนะนำหลักสูตรหัวใจบริการคนสำราญงานสำเร็จนะคะเพราะว่าในการบริการเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ใช่สินค้าที่เป็นนวัตกรรมจริงๆแล้วเนี่ยการจะสร้างความแตกต่างที่สินค้าบางทีมันยาก คุณเก่งอย่างเช่น
ครับ
แพทนะทานบะหมี่แถวบ้านค่ะ
ครับ
ยังไม่กล้าเข้าไปทานเลยค่ะร้านนี้อร่อยมากทำไมทราบไหมคะ
ครับ
ตาขวางหางตกหูตั้งน้ำลายยืดเลยนะคะสำหรับผู้ขายค่ะดิฉันไม่กล้าเข้าไปรับประทานเลยนะคะที่สุดต้องยอมไปรับประทานบะหมี่อีกร้านหนึ่งที่อาจจะอร่อยน้อยกว่า
อืม ครับ อืม
แต่ว่ามีบริการที่ดีกว่า ซึ่งตรงนี้ค่ะหลายๆ ครั้งที่ตัวของพนักงานเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจ
ครับ
ในเรื่องของการบริการ อย่างเช่นน้ำเสียงคำพูดเดียวกันแต่น้ำเสียงต่างกันให้ผลต่างกันละ
ครับ
เช่น
อืม
วันนี้รับอะไรดีคะกับ
ครับ
วันนี้รับอะไรดีคะแค่นี้ก็ต่างละนะคะ
อืม
ท่าทางนี่ก็เกี่ยวนะคะ
ครับ
สมมุติน้ำเสียงเหมือนกันเลย วันนี้รับอะไรดีคะ
ครับ
กับ วันนี้รับอะไรดีคะ แค่นี้ก็ต่างกันละเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้พนักงานเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของน้ำเสียงคำพูดท่าทางนะคะ
อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะช่วย OTOPขายดีSME ขายรวยนะคะ สร้างมาตรฐานในการให้บริการได้เลย ตั้งแต่ทักทายลูกค้ายังไง ใช้มือยังไงต้องผายมือนะคะอะไรแบบนี้เราจะเป็นมาตรฐานที่ตรงใจกับเขาเลยค่ะ
อืมครับ
แล้วก็เป็นจุดที่จะช่วยให้ธุรกิจติดเทอร์โบได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ
ขออีกหนึ่งตัวอย่างครับที่คุณไปทำมาแล้วคำพูดหรือวิธีการเชิญฮะอีกนิดนึงได้
ค่ะ ที่ไปทำมาแล้วนะคะ เคยทำให้กับบริษัทแห่งหนึ่งค่ะเขามีช่างนะคะประมาณทั้งบริษัทประมาณ100
ครับ
คนนะคะปรากฏว่าเมื่อก่อนเนี้ยปวดหัวกับเรื่องของคำร้องเรียน
ครับ ครับ
มากๆนะคะ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่แพทไป train ให้เมื่อต้นเดือนตุลาคม
ครับ
2 อาทิตย์ผ่านไปนะคะ บอกว่าคุณแพทได้ผลดีมากนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีคำร้องเรียนเลยพออีกเดือนนึงเจอกันอีกหลักสูตรหนึ่งเขาให้ความไว้ใจต่อเนื่องนะคะสิ่งที่ได้รับคำชมมาก็คือว่านอกจากไม่มีคำร้องเรียนแล้วค่ะ
ครับ อืม
ยังมีแต่คำชมนะคะที่จะต้องเก็บรวบรวม แล้วก็รวมถึงเรื่องของอันนี้สำคัญ turnover หรือว่าอัตราการลาออกนะคะ
โอเค ฮะ ครับ
นิ่งมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนมกราคมก็เขามีการให้เราไปพัฒนาผู้นำเขาต่อเนื่อง แพทก็เลยมั่นใจในศักยภาพตรงนี้ค่ะ
ครับ โอเค เชิญฮะคุณกิ๊กซี่
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present iPad Professional Trainer of the Human Resource Development, which can design every course that suit for your company. So would you like to say something in English?
Yes, thank you. Human resources development is a key success factor to drive your business success. Therefore, if you would like to drive your business productivity or increase your business capability through developing your people, please contact us at 073, oh sorry, 083 278 0888. iPattrainer. We also have facilitators Who can deliver training courses in English for you. Please don't hesitate to make a call to talk with me.
ครับ
Thank you.
ครับขอบคุณนะฮะคุณพัชราพรตู้วชิรกุลหรือ iPattrainer ครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่
ขอบพระคุณค่
ขอให้ขายดีขายร
ะ
ะ
วยนะครับประสบความสำเร็จครับ